สวัสดีครับวันนี้สิพาเข้าสวนนะครับผม เข้าสวนเบิ้งหมากม่วงนะครับ หมากม่วงดกมากเลยครับผม นี่ครับ หมากม่วง ดกมากเลยครับ บรรยากาศในสวนครับผม ม่วงครับดกมากเลยครับ นี่ครับผม มะม่วงครับ บรรยากาศในสวนนะครับผม ล้นเต็มนะครับ มะม่วงครับผม อันนี้ต้นมะขามนะครับต้นมะขามส้มครับไอ้ มะขามเปรี้ยวน้อยใหญ่ๆนะครับผม ซื้อพันธุ์ ตอนมาปลูกครับ ได้สามปีแล้วครับต้นเนี่ย ต้นกำลังใหญ่ครับ แต่ว่าช่วงนี้มีแต่ใบครับบ่มีหน่วยครับ ถ้าช่วงเป็นหน่วยนี่ดกมากเลยครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งต้นอื่นต่อเลยนะครับ อันนี้ก็ต้นบักทันครับผม พุทราครับ หวานกรอบมากเลยครับเนี่ยครับต้นนั้น ติดกับป่ามันครับสวนป่ามันครับ หลังบ้านครับผม มันสำปะหลังครับปลูกได้ ยี่สิบกว่ามือครับ ประมาณเดือนนี้แหละครับผม ข้างกันมานี่ก็ ไม้กาบแดงครับไม้ข้าวหลามครับผมเนี่ย ไม้ที่มาปลูกเฮ็ดข้าวหลามเนาะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งเรื่อยๆครับผม เบิ้งพันไม้ครับ อันนี้ก็เบี้ยฟักทองนะครับ ปลูกครับปลูกข้างป่ามันครับเนี่ย หลังบ้านครับ ไปเรื่อยๆครับ อันนี้บกม่วงครับผม อันนี้ต้นส้มโอครับ ซื้อมาปลูกไว้ครับผม เพื่อ ลูกหลานทั้งหลังครับผม อันนี้ต้นสตอครับ กำลังใหญ่ครับผม ปลูกได้สองปีแล้วครับ นี่ต้นเงาะครับผม ต้นเงาะครับ ปลูกได้ ปีแล้วครับได้ขวบแล้วครับ อันนี้ต้นเงาะครับ นี่ต้นแคนาครับผม อันนี้ต้นมะข้อครับ พามาเบิ่ง หอยเชอรี่ครับผม มีฮอตบ่อหอยครับ
โทรศัพท์ตกน้ำไปแล้ว ที่เลยว้าว
หอยเชอรี่ครับ เลี้ยงง่ายๆครับผม เลี้ยงด้วยใบมันนะครับ นำใบมันให้กินครับผม นี่ครับ
ขาดยาคน
นี่ครับไข่หอย ไข่หอยเชอรี่ เนี่ย บ่อเลี้ยงหอยครับ เลี้ยงง่ายครับ นี่ครับพันหอยเชอรี่ ตัวใหญ่ๆครับ นี่ครับ น่าสิเห็นนะครับผม หอยเชอรี่ตัวใหญ่ครับ